สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 101 ปอนด์มุมแดง เดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงพบกับมุมน้ำเงิน ศิลาชัย ดาบชาญกองปราบ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 126 ปอนด์มุมแดง เพชรบางโทง ส.เดชพันธ์พบกับมุมน้ำเงิน ขุนพลช้างบ้านลาด คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 125 ปอนด์มุมแดง เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับมุมน้ำเงินไก่ทอง PU ผ้าใบ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 123 ปอนด์มุมแดงวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีพบกับมุมน้ำเงิน ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโลงต้ม ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่เชียร์มันๆอย่างมั่นใจ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยกออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pak168 พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง @pak168 ครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 101 ปอนด์มุมแดงเดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงอายุ 15 ปีสูง 167 เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินชื่อเดิมเดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงเป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งปั๊มรัดมัดตีโยนเข่าแทงยัดไส้มีหมัดหนักแรงบู๊ดุดันครับ3ไฟล่าสุดมีนาคม 68 ชนะคะแนนคม PK แสนชัย เมษายน 68 ชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น มิถุนายน 68 แพ้น็อกยก 3 พันโทสิทธิ์ครูต้อม TK อะไหล่ยนต์มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินศิลาชัยดาบชาญกองปราบอายุ 15 ปีสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าฝีมือจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายส.เดชพันธ์ชื่อเดิมศิลาชัย ส.เดชพันธ์เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมดักจังหวะสาดแข้งดักแทงมีหมัดศอกสวนหลักเหลี่ยมดีครับ3ไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ 68 แพ้น็อกยก 5 ทีมผ้าเบรกคอมแพค เมษายน 68 ชนะน็อกยก 3 สไนเปอร์โลกิมวยไทย พฤษภาคม 68 ชนะน็อกยก 3 เพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่น เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ประสบการณ์ผ่านมวยดีกว่าทางมวยความหนักแรงของอาวุธและวงในเข่าในดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ศิลาชัยดาบชาญกองปราบจะบทชนะเดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงไปได้สนุกมันครับ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 126 ปอนด์มุมแดงเพชรบางโทงส.เดชพันธ์อายุ 18 ปีสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสงขลาซ้อมที่ส.เดชพันธ์ชื่อเดิมเพชรบางธงบางธงยิมเป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าดันแทงมีหมัดมีศอกสวนปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันครับ3ไฟล่าสุดกรกฎาคม 67 ชนะน็อกยก 4 เพชรปากโดม 1 ชัยวัฒน์กันยายน 67 ชนะคะแนนขุนพลเอิร์ธส.สมหมายเมษายน 68 ชนะคะแนนแพ็กตี้ส.พงษ์อมร มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินขุนพลช้างบ้านลาดอายุ 18 ปีสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ช้างบ้านลาดชื่อเดิมขุนพลอ.อูดอุดรเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงหมัดหนักแรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธครับ3ไฟล่าสุดธันวาคม 67 แพ้คะแนนสมิงทองเพชรเกตเพชรพฤษภาคม 68 ชนะคะแนนอับดาซามีเลดีนีมิถุนายน 68 ชนะนอกยก 2 ล็อกกี้วอวันทวีเปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ความคุ้นชินเวทีการยืนระยะวงในเข่าในบรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่เพชรบางธงส.เดชพันธ์จะชนะขุนพลช้างบ้านลาดไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 125 ปอนด์มุมแดงเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลอายุ 22 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสตูลซ้อมที่ค่ายเกตเพชรเป็นมวยฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นแทงยัดไส้ฟันศอกแรงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ3ไฟล่าสุดมีนาคม 68 ชนะน็อกยก 3 พรวิเศษส.โชคมีชัยพฤษภาคม 68 ชนะคะแนนตะวันฉาย VK เขาใหญ่ มิถุนายน 68 ชนะน็อกยก 5 เพชรตาปี PU ผ้าใบ มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินไกรทอง PU ผ้าใบอายุ 20 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ชื่อเดิมไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะเจาะยางเปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกแรงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ3ไฟล่าสุดเมษายน 68 แพ้คะแนนจอมโหดวออุรชาเมษายน 68 แพ้คะแนนพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power มิถุนายน 68 ชนะคะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรี เปรียบเทียบเสียดสีกันนะครับคู่นี้ชอบไปที่ความสดความหลากหลายของอาวุธมากกว่าสภาพร่างกายและบรรยากาศน่าเสือดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะเบียดชนะไกรทอง PU ผ้าใบไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีนัดแก้มือล้างตาพิกัด 123 ปอนด์มุมแดงวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีอายุ 20 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดกระบี่ซ้อมที่สวนน้ำทานคีรีชื่อเดิมวุฒิกรปอเพชรศิริ เป็นมวยเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเข้าในเหนียวปั้มรัดมัดตีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ3ไฟล่าสุดมีนาคม 68 ไม่มีผลตัดสินกับราชเดช TN มวยไทยเมษายน 68 แพ้คะแนนฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้ม มิถุนายน 68 แพ้คะแนนดอกไม้ป่าท็อปแฟมิลี่ยิม มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโลงต้มอายุ 21 ปี สูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ชื่อเดิมฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ3ไฟล่าสุดธันวาคม 67 แพ้คะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนมีนาคม 68 ชนะคะแนนฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นเมษายน 68 ชนะคะแนนวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่จังหวะมือความเร็วทางมวยและวงนอกดีกว่าความหลากหลายของอาวุธมากกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโลงต้มจะเบียดชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งจากวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีไปได้สนุกมาเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 คู่ที่ 1 ศิลาชัยดาบชาญกองปราบจะบทชนะเดชฤทธิ์สอเดชดำรง คู่ที่ 2 เพชรบางโทงสอเดชพันธ์จะบทชนะขุนพลช้างบ้านลาด คู่ที่ 3 เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะเบียร์ชนะไก่ทองพียูผ้าใบ คู่เอกคู่ที่ 4 ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโลงต้มจะเบียร์ชนะวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีไปได้สนุกมาใจมีลุ้นมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ